อือ <laughs> สวัสดีค่ะอยู่แป้งมอเกมเมอร์นะคะ เกม Minecraft ส่วนเซลนะคะ วันนี้มีเกมชื่อว่า Skywars โอ้ยตก <laughs> เอาล่ะเราก็เข้ามาที่นี่แล้วนะ ก็ อืมใบไม้เหมือนเราเลย แต่เราเป็นกระจกอะนะ อืม ไป อืมไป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  อืม เอ่อ วันนี้ก็อัดคลิปถามคุณผู้ชมเลยนะคะว่า อยากจะให้ เอ่อ แป้งเนี่ย เอ่อ cast แนวไหนจะขำๆ หรือว่านิ่งๆ หรือว่ายังไงนะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้คนดูชอบในการแป้งในการ cast นะคะ
Deadly Concept เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็
อืม
เอ่อ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่า
ไว้ใจได้
ชอบแบบไหนนะจะได้อัดคลิปได้ถูกสไตล์คุณนะคะ
เล่น เล่น
แล้วก็
เอ้ยด่านตัวเองได้ผลโหวตไว้ดู
อยากให้ cast แบบไหนบ้างนะสอนสร้างบ้านเลย
แม่ยังไม่ไม่ได้โหวต
หรือว่า
เออยังไม่ได้โหวตเลยยังไม่โหวตมาก
เอ่อลง Skywars บ่อยๆหรือว่าเล่น Survival Game บ้าง หรือเล่น Mineplex บ้างอะไรก็ คอมเมนต์ด้วยนะคะ คือนี้เรามาแบบอารมณ์ดี คือตอนนั้น คือตอนแรกเกือบจะปิด channel แล้วแหละ เพราะว่าเหมือนท้อท้อท้อถอยอะ
รู้ละ
ท้อถอยอะ จะมาท้อถอยอะท้อถอยอะนายท้อถอยอะเออ เออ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  ไปห้าสี่สามสองหนึ่ง อืม ลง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 กันไปกันนี่ถือว่าแจ่มที่สุดแล้วนะคะแจ่มแมว อุ้ยใครตกลงไปด้วย ตัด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 อือตรงนี้มันเรามาในแบบ โหมดบ้าบอแล้วนะคะ คือเรากลายเป็นแป้งบอยบ้าบอแล้วนะ
มาด้วย
อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นแป้งบ้าบอ Channel ก็ได้นะชื่ออย่างนี้
ไม่ค่อยอะไรมากด้วยนะไม่ค่อยอะไรมากนะเออรู้เปล่า
<laughs> โอเค ชุดเยี่ยมเลยจอร์ด
ไอ้โก้งอยู่เฉย
โอเครองเท้าเยี่ยมเลยจอร์ด
เอ้ยแล้วมันเอาไปเอาไปเล่นกับไอ้นี่ได้ปะไอ
ทำไมต้องมีจอร์ดด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจ๊ะ
เกมไอ้แดดอะน่าจะได้นะ
ทำไมเสียง เสียงกุนตีนหรือเปล่า
เฮ้ยส่งดีกว่ามาก
<laughs> บอกเลยว่ารายการนี้นะคะสิบสามบวกนะคะ
ไอ้โก้บ้า
เพราะว่าคำหยาบอาจจะมีนิดนึงแต่เป็นคำหยาบที่ไม่แรงมากนะก็
ไม่สัตว์ประหลาดดักก็ได้
ฟังกันไปนะ โอเค เราได้บล็อกมาแล้วนะ ก็ตกลงไปเลยนะคะ
กัดมึงเข้าไปเลย
เจ็บนะคะ เดี๋ยวก็จะตายสักพักนึงเนี้ยค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องวาง ที เอ็น ที ด้วยนะคะที
เล่นกับหมาอยู่
เอ็นที ให้เขาตกใจเล่นๆนะ แล้วก็เขาก็จะกรี๊ดกราดอะไรอย่างงี้ คือนี่คือบ่นอะไรนะเนี่ย โอเคนะคะ จิ๊บจึงจึงจึงโอเคนะ เราได้ สรุปว่าไหนจะได้เออ
ผ่านแล้วผ่านเลย
จะได้นี่สิ ดาบ เราต้องการดาบนะคะ
เนี่ย report web remake เนี่ย
โอเคนะ เราได้อันนี้เพชรมาก็ดีแล้วนะคะ ก็บุญแค่ไหนแล้วที่เราจะได้ นี่บ่นอะไรนะสงสัยถ้าจะเมานะ
รู้ละส่งให้คนอื่นเล่น
เมา <laughs> เมามากบ่นอะไรก็ อุ้ย จอดเอ้ย จอด จอดเอ้ย โอ้กอด โอ้กอด
นี่เพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลย
บาย
ส่งให้ทุกคนเลย
<laughs>